ส่วนตรงนี้นะครับ อย่างที่เคยบอกไปแล้วว่า ถ้าเกิดว่า อาจารย์ลืมในส่วนของตัว Gmail นะครับ Gmail ในสมัยนี้นะครับ ในยุคนี้เราก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่า Gmail ที่อาจารย์มีอยู่ อาจจะมีข้อมูลอาจจะมีการติดต่อสื่อสารที่จำเป็นที่สำคัญนะครับ อาจารย์ก็ ก็เลี่ยงที่จะใช้ อีเมลส่วนตัวเนี่ยในการเข้าไปในแอปพลิเคชัน Zoom ก็ได้ นะครับ กรณีนั้นนะครับ กรณีกรณีที่สอง นะถ้าเกิดว่าอาจารย์ลืม อีเมลนะครับ อีเมลอาจจะไม่ได้สำคัญอะไรจนอาจจะลืมรหัสไป ทีนี้ในสองกรณีนี้นะครับ ก็จะนำไปสู่การสร้าง อีเมลใหม่นะครับ การสร้างอีเมลใหม่ อีเมลตัวที่เราจะใช้ก็คืออีเมลที่มาจาก Google นะครับ ก็คือ Gmail นั่นเอง เมื่อเราสร้าง อ่า Google นะครับ เมื่อเราสร้าง Gmail แล้วเนี่ย เราก็จะได้ Google Account สำหรับนำมาใช้ ในการ เชื่อมต่อนะครับ เพื่อเป็น Account สำหรับ Sign in Facebook ตัวนะครับ เพื่อเป็น Account สำหรับการ Sign in ตัว Zoom นะครับ หรือว่านำไปใช้ใน Google Form หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งซึ่งมันจะ ใช้งานแน่นอนในอนาคตครับ วิธีการก็ให้เราไปดับเบิลคลิก เปิดตัว เบราว์เซอร์ Chrome นะครับ หรือใช้เบราว์เซอร์อะไรก็ได้ ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมานะครับ การสมัคร Gmail นั้น ก็ให้เราไปพิมพ์นะครับในช่องค้นหาพิมพ์ว่า gmail dot com นะครับ gmail dot com ก็สะกดก็ g m a i l จุด com com นะครับ ก็ enter เข้าไป อีเมลที่เราใช้ประจำอยู่แล้ว ถ้าเราจะสมัครใหม่เราก็ ออกจาก Account นี้ก่อนนะครับ ออกจาก ระบบบัญชีทั้งหมดก็ได้ นะครับ กด ออกจากบัญชีทั้งหมดไป นะครับ ทีนี้ เราก็กดดำเนินการต่อ ถ้าเราไม่กดดำเนินการต่อถามว่า หน้าต่างแรกเมื่อเราพิมพ์ Gmail เข้ามาปุ๊บหน้าต่างจะเป็นยังไง หน้าต่างก็จะมาหน้านี้นะครับ ให้เลือกบัญชีที่เคยลงชื่อเข้าใช้ในเครื่องเครื่องนั้นอยู่แล้ว ทีนี้ตอนนี้นะครับในในส่วนนี้จะพูดถึงเรื่องของการสร้าง Account Gmail ใหม่ จะไปช้าๆนะครับ ส่วนท่านที่ทำได้ก็ข้ามตรงนี้ไปได้นะครับ ไปอย่างช้าๆนะครับ เราก็คลิกที่คำว่าใช้บัญชีอื่นนะครับ คลิกเข้าไปหนึ่งที ใช้บัญชีอื่น ใช้บัญชีอื่นนะครับ เราจะสร้างอีเมลใหม่นะครับ เราก็กดไปที่คำว่าสร้างบัญชีสำหรับตัวเองนะครับ เวลาเรากดสร้างบัญชีจะมีสองรายการให้ให้เราเห็น เราก็เลือกสำหรับตัวเอง ใส่ชื่อนามสกุลนะครับ จะเป็นเรื่องจริงหรือว่าจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้ แต่เมื่ออีเมลเราหายแล้วมันสำเริ่มสำคัญแล้วนะครับ ถ้าเริ่มสำคัญแล้วเนี่ย การกู้คืนการอะไรเราจะต้องทราบข้อมูลพวกนี้ให้ได้นะครับ นี้ถ้าเกิดว่าไม่สำคัญมากก็แบบนี้นะครับ ชื่อผู้ใช้ ลองดูนะครับว่าซ้ำไม่ซ้ำ แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านเนี่ย ตั้งเนี่ยอาจจะอาจจะหลายๆท่านจะมีปัญหานะครับ รวมรวมถึงกระทั่งตอนที่สังเกต จากการปฏิบัติของของผู้สมัครนะครับ ที่ผ่านมาหลายๆคน เราจะตั้งรหัสที่ง่ายต่อการคาดเดานะครับนี้ตรงนี้มันเป็นเรื่องของความปลอดภัย การตั้งรหัสจึงต้องตั้งรหัสที่มีแปดตัวขึ้นไป มีตัวเลขตัวอักษรนะครับ แล้วก็ตัวสัญลักษณ์เนี่ยปนกัน นั่นก็หมายความว่า ตัวแปดตัวเนี่ยนะครับ ตั้งมายังไงก็ได้ ลักษณะยังไงก็ได้ แต่ว่าเมื่อสมัครอีเมลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านต้องจำรหัสกับตัวชื่ออีเมลให้ได้นะครับ เดี๋ยวเราผ่านขั้นตอนนี้ไปปุ๊บ ถ้าเกิดว่าชื่อไม่ซ้ำเนี่ย แสดงว่าอีเมลเราใช้ได้แล้วนะครับ อ่ะ รหัสผ่าน เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับว่าเวลาตั้งรหัสผ่าน จะใช้สมมตินะครับ password P A S S W ศูนย์ R D ก็คือ password นั่นแหละครับ เดี๋ยวขอแก้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจำไม่ได้ซะเอง password ก็เข้าเงื่อนไขไหมครับ เงื่อนไขเขาบอกว่ามี ทั้งตัวอักษรและตัวเลข ทั้งตัวอักษรและตัวเลขนะครับ ตัวอักษร ตัวเลข นะครับ มีสัญลักษณ์ผสมกัน สัญลักษณ์ก็คือ at sharp ดอกจัน นะครับ ตัวดอลลาร์เปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้นะครับ อ่ะ ครบแปดตัวไหม ก็มาดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็ตามเงื่อนไขนะครับ แปดตัว แล้วก็มีตัวอักษรกับตัวเลขปนกัน อ่ะ คราวนี้ลองดูนะครับว่า ตัว username เนี่ย ที่ตั้งชื่อเนี่ย ชื่อผู้ใช้เนี่ยนะครับ ก็คือ account เราเนี่ย ชื่อเนี้ยจะผ่านหรือไม่ผ่าน กดถัดไป อ่ะ รหัสผ่าน อย่างที่เห็นนะครับ มันง่ายเกินไป นะครับ คราวนี้ลองตั้งให้มันยากกว่านั้น อ่ะ นี่นะครับ รหัสนี้คืออะไรนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเฉลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่า ถ้าว่างนะครับ ถ้า ถ้า ถ้าไม่รอเฉลยเนี่ย ก็คือเราไปเทียบกับคีย์บอร์ดดูก็ได้ว่าตัว M เนี่ย ตรงกับตัว ทอทหาร นะครับ ตัว J เนี่ยก็ตรงกับไม้เอก ตัว K เนี่ยตรงกับสระอานะครับ ก็ผมก็ใช้ พิมพ์สัมผัสไทย ทับลงไปด้วยตัวหนังสือภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้กดถัดไป นั่นก็หมายความว่าตัว ชื่อผู้ใช้นะครับ ไม่ซ้ำกับใคร มันก็เลยยอมให้มาหน้านี้ ส่วนรหัสผ่านที่ตั้งก็ ถือว่ามีความสลับซับซ้อนนะครับ ยากต่อการคาดเดา เบอร์โทรศัพท์นะครับ ไม่บังคับ แต่ในอนาคตอาจจะต้องบังคับนะครับ ดังนั้นถ้าต้องการให้ใช้อีเมล ต้องการมีอีเมลใช้ก่อน แล้วก็ สมัครโดยที่ไม่ต้องกรอกเบอร์โทรศัพท์ก่อนก็ได้นะครับ อีเมลสำรองไม่บังคับ ตรงไหนไม่บังคับ เราก็ไม่ต้องกรอกข้อมูลนะครับ วัน วันเดือนปีเกิด เพื่อนำข้อมูลนี้นะครับ ไปสำหรับใช้กู้อีเมลได้ด้วยนะ ฉะนั้นวันเกิดเรา ก็ไม่ควรมั่วนะครับ แต่ แต่ผมมั่วนะครับ เพราะว่า มั่วแล้วเราจะ ปีนะครับ ทริคในการในการใส่ปีเนี่ยควรให้ปีเกินสักสิบแปดปีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าปีใส่มั่วสมมุติว่าเป็นปี สองพันเก้า สองพันแปด สองพันเจ็ด เนี่ย มันก็จะตีเป็นเด็กนะครับ เป็นเด็กแล้วเดี๋ยวเวลาเข้า YouTube เข้าอะไรเนี่ย มันจะเป็น YouTube Kids มันจะเป็นแบบ แพ็กเกจสำหรับเด็กนะครับ มันก็จะมีข้อกฎหมายที่เป็น อ่า เกี่ยวกับ ข้อมูลเกี่ยวกับเด็กนะครับ ที่ YouTube เขาโดนค่าปรับอยู่ อ่ะ อันนั้นทวนข้อมูลหน้านี้นะครับ หน้านี้เบอร์โทรศัพท์ยังไม่ต้องกรอกก็ได้ ที่อยู่อีเมลสำรองยังไม่ต้องกรอกก็ได้ วันเดือนปีเกิดใส่ไปนะครับ ควรเป็นข้อมูลจริง เพศใส่เพศ นะครับ หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ ไม่ต้องการตอบนะครับ ก็ก็เป็นสิทธิ์ของเราที่เราจะตอบหรือไม่ตอบ นะครับ แล้วกดถัดไป ก็จะมีนโยบายความเป็นส่วนตัว ตัวนี้เราจะอ่าน นะครับ เป็นผลประโยชน์ของเรานะครับ เราอ่านไม่อ่าน ตรงนี้ เสร็จแล้วกดยอมรับ นะครับ ฉันยอมรับ ก็สักพักหนึ่งนะครับ แล้วแต่ความเร็วของอินเทอร์เน็ต แต่ละที่ ก็จะ ทำให้หน้านี้เปลี่ยนช้าเปลี่ยนเร็วต่างกันออกไป ก็ใช้เวลานิดเดียวแหละครับ ไม่นาน ได้แล้วนะครับ ได้แล้วก็จะเข้า Gmail ให้เลย นะครับ Gmail ก็เป็นผลิตภัณฑ์หลัก นะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ด้าน Account นะครับของ Google เพราะว่าต่อไป Gmail Gmail เนี่ยเราเอาไปทำอย่างอื่นก็ได้นะครับ เอาไปเข้าแอปพลิเคชัน นั่นนู่นนี่ได้นะครับ จะมีแอปพลิเคชัน อ่า Map แอปพลิเคชัน YouTube นะครับ แอปพลิเคชันข่าว Meet นะครับ Google Meet Google Drive นะครับ ทำปฏิทิน ซึ่งพวกนี้เดี๋ยวมันจะเชื่อมโยงกันในอนาคตนะครับ Duo ภาพถ่ายนะครับ เอกสารต่างๆ Google Classroom Google Earth นะครับ ตรงนี้มันจะไปต่อยอดใช้แอปพลิเคชันได้ค่อนข้างเยอะ คล้ายๆกับ ทางค่ายของ Microsoft นะครับ ที่ทำตัว Outlook ออกมา เป็นผลิตภัณฑ์ต่อเนื่องจาก Hotmail นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันซับซ้อนไปมากก็เอาเป็นว่าตอนนี้เราสมัคร Gmail ได้แล้ว แล้ว อาจารย์ครับสมมติว่า อาจารย์ได้จดไว้หรือเปล่าว่า username password ของอาจารย์คืออะไร ตรงนี้อาจารย์ต้องจดนะครับ สสมัครผ่านไม่ผ่านไม่ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าต้องจดไว้ ทีนี้รหัสเนี่ย มันเป็นข้อมูลส่วนตัว ดังนั้นมันจะไม่มีที่ให้แสดงนะครับ แต่ถ้าถามว่าอีเมลอาจารย์อีเมลอะไรตอนเนี้ย อาจารย์กดที่รูปตัว ตัวกลมๆที่อยู่มุมบนขวาเนี่ยได้ แล้วก็ดูนะครับ ตรงนี้คือชื่ออีเมลของอาจารย์ก็คือ Google Account ของอาจารย์นั่นเองนะครับ ฉะนั้นขั้นตอนของการสมัคร Gmail ใหม่นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ ท่านใดที่ลืมนะครับ หรือว่ายังยังไม่ได้ดูอัปเดตใหม่นะครับ การสมัคร Gmail มันก็มีหลายเวอร์ชันนะครับ ที่ผ่านๆมาก็มีเวอร์ชัน สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ จนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดอยากจะสร้างอีเมลใหม่ ที่เป็น Google Account นะครับ เป็น Gmail เนี่ย ก็ดูตามวิธีการนี้ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการแนะนำนะครับ การสมัคร Gmail สำหรับการใช้ Google Account นะครับ ก็เดี๋ยวติดตามพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ